ได้เวลาของวาลไฮแล้ว
ใช่ครับ นะ enjoy ครับผมนะ ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับผมนะ วันนี้ก็พบกับ Eak Non Len อีกเช่นเคยนะผม นะ RoV สตับสลับ enjoy นะ ก็ วันนี้ก็มาบ่นแล้วกันนะครับ นะว่าคือ เมื่อกี้เล่น เล่นนะ เล่นแบบ มันเอาแวนมาเล่น นะ แล้วก็คือแม่งมีแวนมีไวโอไม่มี support เลย ผมว่าไวเล่นแทง นะ แล้วก็แม่ง พอเสียเสียป้อมเสียอะไรอ่ะ แล้วมันบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวยังไงก็ชนะอยู่แล้วรอ late game late late จน late แล้ว แล้วก็ขึ้นไปก่อน นะ ขึ้นจนแม่งแบบ มึงแค่มึงตัวเป็นแทงอ่ะ แล้วตอนที่เอ่อตอนที่เล่นเนี่ยบอกว่าอ้าวคนไหนออก sup ออกกลาง ก็มึงมาแย่งเล่นเล่นเลนเขาก่อน แล้วมึงมาถามว่าใครออก sup ออกกลาง นะ อันนี้ก็ผมมาเล่นเอ่อ ห้าห้านะครับ ไม่ใช่จอดอันดับนะ ถ้าจะอันดับคงดาวรถไปแล้วนะครับ ก็ ผมบอกเลยว่า แม่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห โคตร epic มาก ไอชิบหายเลยผมว่าคือความชิบหายเลยแบบ มึงอะไรของมึงเนี่ย นะ เพราะงั้นเนี่ยคือ ตอนนั้นผมเรียกว่าทำใจแล้ว บอกว่าอะไรมันบอกว่านะ late game ชนะแน่นอน มึง late game อ่ะ มึงเล่นไวโอ มึงเล่นแวน มึงสองตัว มึง carry สองตัว แท้งก็กูตัวเดียว นะ ก็เลยต้องเอาแวนมาหยิบ นะ ว่า <sighs> carry ที่ดีอ่ะ มึงเน้นป้อม ไม่ใช่เน้น kill ไอ้ นะ คือเจ็บใจมาก เจ็บใจคนรักโดนรังแกเขาจะเผาเมืองแปรให้มันว่อนวายยังไงล่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ก็ เดี๋ยวต้องลองดูว่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นะ บอกว่าผม
จงสู้อย่างชาญฉลาด
จะเล่นแบบ ฉบับหัวร้อน ไม่ฉลาดแล้ว จะหัวร้อน มึงก็จะมาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่นะเพื่อน มึงไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นายจอร์ดไอ้ยอย่าไอ้ดมไอ้ดมอย่าอย่าเฮ้ยอย่าโอ้ย
First blood.
มึงมึงอย่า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 เอ้ยอย่าไอ้หนุ่ม เอ้ย
ว่าใครกำลังมา
มันกำลังมาใครกำลังมา
มังกรของเราถูกโจมตี
ใครกำลังมา
โจมตี
เออ
ไม่ต้องตกใจ
อือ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 
An enemy has been defeated.
อืออืออือ
ไม่ทัน
หัวร้อนเลยเว้ย
ได้ตั้งตัวเลย
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
ไม่ตั้งตัวเลย มึงไม่เห็นจริงเหรอเนี่ย
ฤดูกาล
An ally has been
มึงไม่เห็น จริงๆเหรอ
ขอโทษด้วย
defeated.
มันแอบเวนจริงเหรอ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ไม่เย็นแล้ว ไม่เย็นแล้วกูไม่เย็นแล้วครับ กูไม่เย็นแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไร
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ใช่แม่งไม่พอแน่ๆ เอาเลยหนุ่ม แตกแตก แตกเดี๋ยวก็แตก
An enemy has been defeated.
แตก เฮ้
สวย
ยสวยเลย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
สวยเลย หนึ่งเก้าเสมอ
ไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถูกโจมตีเอ้ยเฮ้ยเอ้ย จัดไปนม Thank you teacher
An enemy has been defeated.
เอ้ยกลับก่อนอุ้ยตายแล้วตายแล้วก่อน
An ally has been defeated.
ตีช้าจังเลยเราวะมากูตีให้ก็ช่วยตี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 เอ้ยเก่งจัดจัด
สุดยอด
เซตยอสุดต่อสุดยอดโอ้ยตีก็เบาตีก็ช้าเก่งก็ตีเร็วเนี่ยแหวนกูเนี่ย นะฮ่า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 เอาไปดุมไปดุมฮะ อืมอย่าอย่าอย่าเดียวคงไม่พอหรอกนะมันไม่พอหรอกไอ้หนุ่ม
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อย่าทำกูอย่าไม่เอาอย่า โอ้ยตายแล้ว
หยุดวิ่งหนีสักที
วิ่งในที่เยี่ยมมากจัดไปเลยดมจัด
An enemy has been defeated.
ไป จัด มาด้วยแล้วกูตีปริชัย ไอ้ยาอย่าเอ้ยกูซิกแซกฟิกโยกไอ้เราฟิกโยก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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ฟิกโยกฟิก โยกฟิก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 โยก
An enemy has been defeated.
เออเจอสองก็ไม่ล่าไง
You have been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เล่า
An enemy has been defeated.
โจมตี
เอนจอยครับผม ใจ โอ้ไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ชนะได้แล้ว enjoy ครับผม enjoy มากเลย
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
สำหรับกูไม่มีความ enjoy เลยเขาจะมีพวกเชียร์ ฮะ เราวิวต้องจัดการอย่างนี้ใช่ไหมเราวิว จัดการอย่างนี้ใช่เปล่า enjoy
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
มันรู้นี่หว่า มันรู้นี่หว่า
An enemy has been defeated.
โอ เค นะคะ โอเค เราวิวซ่อนไหน แล้วซับไม่มาซับอ่ะซับไม่มาเลยไงล่ะเฮ้ยไอ้นม ซับอยู่ไหนเราโอ้อยู่อยู่ไหนอะซับ
เลือดสู้ ดีกว่าเลือดซ่อน
An ally has been defeated.
ไปอาญานู่นเลยเหรอ อาญาอ๋ออาญาแม่งไม่นี่เลย
Enemy double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดับเบิลคิว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อืมไอ้เต้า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 กูตีนะกูตีนะกูตีเครื่องหลอดแล้วนะเอ้ยอย่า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  กูเอฟเนี่ยกูเอฟนะกูเอฟอย่างใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น อ๋อ เอนจอยครับผมเอนจอยยังไงเลยเวนไอเวนไอเพนเพนก็เรียกว่าไอเวนแตกไปใส่สัตว์
You have defeated an enemy.
แตกไปเลย
เจ้านั้นได้ตายไปแล้ว
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นผมทุกคนครับ
จงสู้
ทุกคนครับต้องใจเย็นนะ
อย่างชาญฉลาด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใจเย็นใจเย็น ต้องใจเย็น ออกไปเลยสัตว์เอ้ยต้องใจเย็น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 นะใจเย็นทุกคน
Ultimate.
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยใจเย็นทุกคนนะ
ไหม
ต้องใจเย็นๆนะใจเย็นนะใจเย็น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  เล่นๆนะต้องใจเย็นทุกคนครับ
กลางของเราถูก
การเล่นเนี่ยต้อง
Destroyed a
โจมตี
ใจเย็นๆอย่าไปวู่วาม
tower.
เราห้ามวู่วาม
An ally has been defeated.
ถ้าวู่วามมันไม่ดีฮะเข้าใจปะเราวะ
Your tower has been destroyed.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Abyssal Dragon ให้ที อืม อ่าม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 า
ทายสิว่าใครกำลังมา
มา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 ต่อมาต่อ
กำลังไป
มาต่อ ไปเลยสัตว์ มึงไปรอดอุ้ยมึง
An enemy has been defeated.
รอด มึงรอด มึงรอดตัวไปไหนสัตว์
เจ้านั้นได้ตาย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Your team has destroyed a tower.
Abyssal Dragon ได้ทีเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
เลือดซ่อน
กลับไปเลยมึงกลับไปเลยดีแล้วที่มึงกลับไปถ้ามึงมามึงก็ตายในอ้อมกอดกูนะมึงอย่าไปมึงไปไหนสัตว์ มึงไปไหนไว้นักเอาไว้นักเอาไว้นัก อือหือ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
ไม่ตั้งตัวเลยอะฮะ กลางๆกันไว้ก่อนนะ
ฉันขอบัฟนะ
กลางๆกันไว้ก่อน
ขอบคุณ
โอเค โอเค
โจมตี ได้เลย
ได้เลยแต่แต่
An enemy has been defeated.
ไอ
โจมตี อาญา
กูว่าไม่น่าจะรอด ป้อมไม่น่ารอด
An ally has been defeated.
ดูแลป้อม ด้วย ได้เลยด้วย
ป้อมไม่น่ารอด มันเน้นป้อมบนน่ะมันเน้นป้อมล่าง ป้อมล่าง ก็ไม่น่ารอด
Your tower has been destroyed.
แต่ว่าตอนนี้ป้อมเราได้เปรียบอยู่นะผู้ชมฮะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเราได้เปรียบอยู่นะมันได้เปรียบอยู่อ่ะเฮ้ยอุ้ยสองตัวเลยเว้ย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เฮ้ยมงคลมงคล มงคล
Onslaught.
โอเค ได้ได้อยู่
หลีกไปซะ
หลีกไป อืมหลีกไปซะ
เอาไปกิน
ไปไปเลยตายไปกับกูไปตายกับกูเลยไป
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ตายกูซะนะ ตายกับกูพร้อมกันยังไงล่ะ
Slayer has been defeated.
และมึงปล่อยให้ตีดากได้ยังไงวะ ฮะ เอาไว้ตายนะให้ตายมึงปีนไปแล้ววะ มันบินไปแล้ว
เนื้อฉัน
เออแตกแตก แตกอื
Enemy ultimate.
มมูลาดมูลาด
โจมตีป้อมศัตรูเลย
รวมกันเราอยู่
ป้อมตีป้อมประตูเลยเฮ้ยรอเลี้ยวระวังนะรอเลี้ยวรอเลี้ยว รอเลี้ยว
An enemy has been defeated.
โอ้ยไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย อุ้ยเจออายะอายะก็ดีสิครับ <laughs> รอเลยล่ะอืม
Double kill.
ทายสิว่าใครกำลังมา
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ได้เลยกูปตี
Dragon and Slayer
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ให้กูไม่สนใจแล้ว
An ally has been defeated.
กูจะ Abyssal Dragon
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กูจะเอา Abyssal Dragon พอไปใช้แบบต้องการตังค์เพราะกูต้องการ quest กูต้องการ quest นะเพื่อน ขอบคุณมากที่ช่วยกันให้หน่อยเพราะกู carry อะกูอ่อนกูเบากูบางมากหัวใจที่บอบบางตอนนี้เข้าใจปะล่ะฮะเข้าใจที่บอบบาง
เลือกสู้ ดีกว่าเลือกซ่อน
Holy Dragon has been defeated.
อ่า มันต้องอย่างนั้น เอ้เฮ้เฮ้นมไม่นมไม่นม ไอ้นมเราอยู่นี่เราอยู่นี่เราอยู่นี่ไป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 โอเคไปไป ไม่รอดไอ้นม
จงนำหน้า
เออรถทะลวงอุ้ยไปไหนอะไปไหนเราไปไหนอยู่ไหนอะลูกอยู่ในตัวเองอืมอินตาอยู่ไหน
ปิด
อุ้ยอุ้ยก่อนไม่ใช่ เฮ้ย อยู่เงียบๆแล้วไม่ต้องคุยกับกูมึงเงียบไปเลยดาร์กดาร์กดาร์กกูต้องแทงดาร์กไม่ใช่กูต้องตีดาร์กตีดาร์กให้ตายเอ้ยอย่าอย่าอย่า
An enemy has been defeated.
ตีดาร์กกูต้องตีดาร์กให้เสร็จกูต้องตีกูต้องไม่ยอมต้องตีดาร์กให้ได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ตีดาร์ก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  ใช่มีความแรงด้วยยังไงล่ะมีความแรงความแรงแรงที่หายเลยกูตีแต่ละทีเดียวแรงแรงแรงที่หายแรงที่หายแรงเรียกพ่อเลยกูฮะไอ้แล้วแล้วหน่อยสิวะไอ้แวนกูต้องตีให้ตาย สัตว์
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ไปบอลเลยสัตว์ ตีบอลไปเลย เฮ้ยอายาจัง อายาจัง อู้ เฉียดฉิบแล้วเราเนี่ยเฉียดเฉียด
เอช พีเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
สู้
เฉียดใส่หัวกูเนี่ยฮะเฉียด
อย่างชาญฉลาด
เอ้ยอายาอายา กูตีนะกูตีนะกูตีนะไม่เอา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 อื
Bloodbath!
ม กูกลับดีกว่า กูเปลี่ยนแล้วกูกลับดีกว่ากูกลับดีกว่ากูกลับดีกว่าเดี๋ยวไม่พอ ถูกต้อง
An enemy has been defeated! Your team has destroyed a tower!
ใช่แล้วแล้วมีดากไงล่ะดากดาก เขาเรียกว่าดากไม่ใช่ดาก
ทายสิว่าใครกำลังมา
ดา ก ใครกำลังมาก็แหวกไอ้สวะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
จัดไปเลยเพื่อน เอ้ย
Dominating!
นี่การแบบต้องอย่างนี้ไม่ใช่แบบมึงบ่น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 แล้วมึงว่า ยังไงก็จ้าอยู่แล้วเพราะมึงเงินเล็บเอาเลงอ้าวหนึ่งเก้าเสมอ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Your team has destroyed a tower.
ว่าไงบัลลอน บัลลอนจ๋ากูมาแล้วเพื่อน
An enemy has been defeated.
ไอ้ต้องอย่างนั้นดิ ชนะอยู่แล้วไอ้หนุ่ม เฮ้ยตีใครมีอะไรอยู่ข้างในเปล่า เฮ้ยกูมานะกูมานะกูมานะกูตีนะกูตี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 ถอยก่อน
An enemy has been defeated.
ถอยก่อน ได้เลยหนุ่มจัดไปนี่แวนต้องเป็นอย่าง นี้
Your team has destroyed a tower.
ไม่ใช่มามั่วเลนแล้วบอกว่าไงกูก็ชนะอยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้น ฮะเอ้ยอย่ามาสิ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  แม่งโอ้โห เฮ้ยแตกกูแตกแต่ว่ายังไงมันก็ต้องแตกไงล่ะเหลือไอ้ยาคนเดียวแล้วไม่ไอ้ยาอุ้ยอุ้ยก่อน
Ultimate.
พี่เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อุ้ย
An enemy has been defeated.
ยังไงก็ใช้อยู่แล้วชม
Your team has destroyed a tower.
นี่แหวนต้องเล่นอย่างนี้ ไม่เน้นคิวมันเน้นป้อมเฮ้ยกูเพนมา อืมอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยแตก
Legendary.
มันต้องแตก
Eight.
แตกไปเลยนี่คนเล่นอย่างนี้แครี่มันต้องเล่นอย่างนี้
Onslaught.
เอาเน้นป้อมเนี่ยคิวสามคิวเองน้อยสุดแล้วมั้งเนี่ยเอาบุลาดีกว่า
รวมกันเราอยู่
แยกหมูเซ็ตยอย ไอ้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากจะเชื่อ
เชื่อหน่อยเหอะ เอามังกร
ระวัง Abyssal Dragon ฉันขอ buff นะขอบคุณ
กูต้องการมังกร ขอมังกร
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
อ่าดัดไปมังกรเป็นของกู
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ขอมังกรหน่อยผมต้องการมังกร อืม มาตีเลยมามาตีมาจะขึ้นตลอดเลยดม อ่ามังกรมังกรกูต้องการมังกรเนี่ยฟิตช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยคำเดียวคือช่วยกูหน่อย
เลือกสู้
กูจะแตกแล้วสัตว์
Holy Dragon has been defeated.
เหนื่อยเหนื่อยมาก
Ultimate.
Enjoy ครับผม
Shut down.
Enjoy
Ultimate.
ตายไปแล้ว
ไอ้ enjoy enjoy
Double kill.
enjoy ไอ้โอ้โหแบงแรงอยู่แบงแรงอยู่แบงแรงอยู่ enjoy ครับผม
Bloodbath.
enjoy ขอบคุณมากขอหน่อยขอฮิวหน่อยโอเค
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
คงไม่พอหรอกนะ มา
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บาน
Your team has destroyed a tower.
ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำอันเย็นดังผักกาดมันบลังเรา
Legendary. Ace.
ได้เลยดาใช่ป่ะให้กูตีเหรอให้กูตีใช่ป่ะ ดาอย่าเพิ่งจบเอาเลย เข้าไปก่อน ขอบคุณมากเฮ้ยกูเบาบางมากตัวกูนี่บางมากกับใจบางๆที่เสียเขาไปแล้วอ่ะฮะกูใจบางมากใจบางมากอีกวันกูต้องอย่างนี้อีกวันต้องอย่างนี้เว้ยตีเราอย่างนี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
ล่าเหยื่อตัวใหญ่
เร็วกว่านี้แวนเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อ่ะนั่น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 เอ้ย เอ็นจอย ครับผม
Onslaught.
เอ็นจอย ครับผม นะบาลอดบาลอดยายากูขอหน่อยขอหน่อยขอขอ
Dominating.
แหวนน้องวันขอ มันก็โยกฟิกเกอร์โยกยังไงลิสัตอย่าตีกูตีแรงมาก
You have been defeated.
เออแต่อายะโอ้โหโดนไถ
Double kill.
เออโดนไถอย่างเงี้ยมันต้องดีอยู่แล้วสวยเลยจบจบบ้านจบไปเลยจบบ้านจบบ้านสิวะ
Legend.
อ่ะ
Eight.
เฮ้ย
Victory.
ครับนี่คือการเล่น RoV ที่ ใจเย็นที่สุดแล้ว นะ เสียงแหบไปแล้วนะครับผม
ข้าจากเจ้าให้คว่ำจนไม่คิดจะกลับมาต่อสู้อีกเลย
เอ็มพีเป็นของมวยไทยน้องแรนั่นเองนะครับ skill skill มันแพงไม่แรงได้ยังไงล่ะ อ่ะ ก่อนอื่นนี่เหรียญทองกูเนี่ยควบคุม กูจะควบคุม อ่าควบคุม นะมันต้องป้อมอยู่แล้วล่ะ พอเล่นป้อมยังไงล่ะ นะ แอซิดดี้เก้าเลย <laughs> นะครับ นะแต่ร้านนี่คือแบบเอาเต็มที่เลย คนอื่นได้ทองผมไม่ได้ทองผมเน้นไงมารอดมึงออกได้ไงวะ ไอเทมก็ตามนี้นะฮะท่านผู้ชมรายละเอียดนี่คือแบบ ถ้าความเสียหายคือกูน้อยมากเป็น carry นะเว้ย นะแต่ แล้วความเสียหายนี่ดิอันดับสองต่อจากลอเรียว นะคือแบบ มันเน้น damage กับศัตรูกูเน้น damage กับป้อมยังไงเล่า มึงออกทำไมวะไม่มันเลย อ่ะโยนเกมก่อกวนแม่งไปเลย จบข่าวนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วย นะครับ สำหรับ part นี้ เสียงแหบแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย